Tony Robbins ได้กล่าวไว้ว่า ประกาศ ตอนนี้ฉันจะชนะและดูการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ โทนี่ได้กล่าวว่าฉันจะชนะ คุณได้ยินไหม ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการประกาศ แต่ความคิดเป็นทางเลือก และเมื่อคุณเลือกสิ่งนั้น จักรวาลก็เริ่มเปลี่ยนไปในความโปรดปรานของคุณ ไม่สำคัญว่าคุณจะเคยไปที่ไหน อดีตของคุณเป็นอย่างไร หรืออุปสรรคอะไรขวางทางคุณ ฉันจะชนะ ฉันไม่ต้องการการอนุญาต ฉันไม่ต้องการการตรวจสอบ ฉันไม่ต้องการการอนุมัติจากคนอื่น เพราะฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจคือ คุณต้องเชื่อในตัวเอง คุณต้องเชื่อลึกๆในกระดูกของคุณ คุณคู่ควรกับความสำเร็จ ว่าคุณมีความสามารถในความยิ่งใหญ่ หากคุณไม่เชื่อคนอื่นจะทำได้อย่างไร คุณคาดหวังให้โลกสนับสนุนคุณได้อย่างไร หากคุณไม่เต็มใจที่จะสนับสนุนตัวเอง คุณต้องตระหนักว่าทุกคนที่เคยประสบความสำเร็จในทุกสิ่ง ที่คุ้มค่าทำเช่นนั้นเพราะพวกเขามีความเชื่อที่ไม่สั่นคลอนในศักยภาพของพวกเขา ไม่ใช่เพราะพวกเขาฉลาดที่สุดหรือมีความสามารถมากที่สุดเสมอ แต่เพราะพวกเขาปฏิเสธที่จะลาออกจากตัวเอง นั่นเป็นก้าวแรกในพลังของคุณ คุณเป็นเจ้าของของผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ อนาคตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยสถานการณ์ โดยเศรษฐกิจ โดยการเลี้ยงดูของคุณ หรือความล้มเหลวในอดีตของคุณ ถูกกำหนดโดยสิ่งที่คุณตัดสินใจ ทำตอนนี้ค่ะ โดยตัวเลือกที่คุณทำตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป คุณคือเจ้าแห่งโชคชะตาของคุณ คุณควบคุมการเล่าเรื่อง ดังนั้นจงรับผิดชอบ อย่าโทษคนอื่น อย่าชี้นิ้วเป็นเจ้าของการกระทำของคุณ เป็นเจ้าของทางเลือกของคุณ เป็นเจ้าของการตัดสินใจของคุณ และนั่นคือเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อคุณรับผิดชอบ คุณก็จะเข้ายึดอำนาจ เมื่อคุณเข้ายึดอำนาจ คุณลงมือทำ และเมื่อคุณลงมือทำ คุณจะชนะ แต่คุณรู้อะไรไหม จะมีบางครั้งที่รู้สึกว่าโลกทั้งใบต่อต้านคุณเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้ เมื่อคุณล้มลงซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่โอเค นั่นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ความพ่ายแพ้ไม่ใช่ความล้มเหลว พวกเขากำลังก้าวเห็นความทุกข์ยากเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการเติบโตของคุณ ทุกประโยคของโทนี่ทรงพลังมากๆค่ะทุกคน ทุกประโยคสร้างพลังและทรงพลังที่สุด และขอให้คุณรู้ไว้ตลอดเส้นทางของคุณค่ะว่า คุณคือผู้สร้าง คุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณ คุณคือผู้สร้างโชคชะตาชีวิตของคุณเท่านั้น แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า